เราจะไปวัดสุทัศน์กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่สถานีหลักสอง ตอนนี้เวลา 8:14 นาทีเริ่มต้นที่สถานี
สถานีสามยอด Next station สามยอด
ถึงสามยอดแล้วจ้า ทางออกที่3ไปวัดสุทัศน์ทางออกที่3นะจ้า โคตรสูงอะรถไฟฟ้าใต้ดิน ทางออกที่3ออกมานะคะจะข้ามไปทางนู้นถนนบูรพาแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆมาแวะกินอะไรร้านอรยิ้มค่ะ คนเยอะมากเลย ก็ รอก่อนแล้วกัน ไม่รีบ หาของกินตอนเช้าก่อน ร้านอรยิ้มนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอกินของเช้าก่อน แล้วก็เดินตรงไฟเลี้ยว วัดสุทัศน์ แล้วตอนนี้ก็คือ ฝนตก ฝนตกจ้า อากาศดีมากในประเทศไทยวันนี้ เลือกตั้งผู้ว่าสนุกละ ยืนรอตั้งนานเพิ่งรู้ว่าต้องรับบัตรคิว เบอร์4ไปจ้า ตอน9 โมงเช้า ชาอร่อย <coughs> บอกได้แค่นี้ แล้วเขาได้ยิน กาแฟเย็น สั่งมาแค่นี้ กินคนเดียวนี่นะ อยู่ถนนตีทองนะคะ ตรงข้ามกับนี่ เดี๋ยวเข้ามาถนนนี้ เราก็เดินตรงไป มาไงไม่รู้ เข้าดูแล้วกันจ้ะ มาแล้วมีของขมากรรมนะคะชุด50 บาท เป็น5 บาทอย่าง5 บาท จุกขนม โบสถ์จ้า อันนี้โบสถ์ใหญ่นะคะ เราควรจะต้องไหว้พระในโบสถ์ใหญ่ก่อนแล้วค่อยไปหาท้าวเวสค่ะ ลุกไม่ได้นะคะ ตามนี้เลยจ้า ตามป้ายนะ ก็คนไหนอยาก มาก็มาได้นะคะ วัดองค์ท้าวเวสเสร็จแล้วเราจะข้ามฝั่งมาทางนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันวัดอะไร ไปดูกัน คนควรจะมาไหว้พระทำบุญกันบ้างนะคะ นี่องค์โบสถ์ใหญ่ของวัดสุทัศน์ราชนารามนะคะทุกคน องค์พระสวยมาก อย่าลืมมากันนะคะ มาเรื่อยๆรอบวัดนะจ๊ะ ก็จะเจอเสาชิงช้า นี่เอง <coughs> อาสารละเมอจะอยู่ตรงนู้นสิ ล้มโคก
เอิดเอิดเอิด
เอาอีหยัง
คุณวิวัฒน์กัลยาณจิตตรงนี้ก็เป็นมหาอุบาสก วิปันติ
ค่ะกลับจะไปกินตีน้อยกันนะคะราคา31 บาท จากสามยอด